รับละติ โอ้ยนอนเด็กนอนรับฟัน
สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีกับ บรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับ ลม เย็นๆสบายๆครับ บรรยากาศ เย็นน้ำ ก็ ตอนนี้ควานเขียวก็อยู่กับ แม่โมท้องนะครับ
โอ้ยเขาเขาเขาบ่นอนปูเขาว่า
อืม
มืออื่น
อยู่กับแม่โมท้อง
เขาขาดบ่ได้แล้วเขาไปซ้อมบอลเขาว่าเขาเออเขาพัก
อืม
เขาขาดซ้อมบอลมาบ่ได้
โอ้โหลมแรง เหมือนฝนจะตกนะครับ บรรยากาศณตอนนี้ครับ เหมือนฝนจะตก
เขามาตัดซอย อืม เขามาตัดซอยมามา
เดี๋ยวไปดูแม่โมท้องครับ ฝนก็กำลังจะตกนะครับ อืม
อ่าคือพี่กับน้องน่ะมาก่อนหมู่ไปเช้าเขาไปสองไอไปตัดไปเขาอยู่ ตัดไปเขาแล้วเขาเลยตามมาบัดนี้ สองไอพี่น้อง
เป็นยังไงบ้างแม่โมท้องเอ้ยค่ำคืนนี้ อาการเป็นยังไงบ้าง
อิหยัง มันนั่งใส่ห้องห้อง
เออ ท้องใหญ่ตามเคยครับ
เออ
ท้องใหญ่กลมตามเคย ก็ คอยติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจแม่โมท้องต่อนะครับว่า จะออกวันไหนก็ยัง ไม่รู้ไม่ทราบนะครับ ควานเขียวมีแต่คอยติดตามแล้วก็คอย ให้กำลังใจนะครับ เออท้องใหญ่มากท้อง อร่อยกับการกินนะแม่โม <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีช่วง ตอนค่ำนะครับ สวัสดีนะครับ บรรยากาศณตอนนี้หมู่บ้านช้างก็ ลมเย็นๆนะครับ บรรยากาศณตอนนี้ ก็เหมือนจะฝนตกนะครับ ฟ้าก็แลบๆอืม อืม อืม เป็นตาออกบอแม่โมเอ้ยมือนี่ อืม ท้องใหญ่มากๆครับเธอท้อง เธอกินอิ่มด้วยครับ ก็ ทำให้ท้องใหญ่ไปด้วย อือหือ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจครับ สวัสดี ที่เข้ามาให้กำลังใจนะตอนนี้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ จะออกวันเกิดน้องดาวไหมนี่ ก็เป็นไปได้หมดนะครับ เดือนหน้าเป็นไปได้ครับ แต่ควานเขียวว่าไม่ถึงครับ เดือนสิงหาไม่ถึงแน่ครับ น่าจะออกภายในเดือนกรกฎานี้นะครับ ภายในเดือนนี้นะครับ แต่ก็เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้นะครับ อืม โอ้โห ดูฟ้าแลบๆครับ
มันเขียวก็ย่านฟ้าเหลี่ยมบ่
พูนเรื่องทำพูน
ฟ้าเหลี่ยมแป๊บแป๊บ
พูนฟ้าเลื่อมทางพูน
เอาว่าคนว่าฟ้าเหลี่ยม
เออ
เนี่ยยังบ่ได้แต่ไม่ตามไป
ฟ้าเหลื่อมทางประมาณ
อันดูบาง
ก็ไกลอยู่ครับ เห็นแต่ฟ้า เพราะว่ามองดูบนฟ้าแล้วมันโล่งครับ
เออเงี้ย
ฟ้าแลบๆอยู่ฝั่งพูน
ว่าจะว่าน้องกูหมูไป
บรรยากาศ
อย่างกูหมูมัน
นี่ เออ
ว่าบ่มีน้ำ บ่มีน้ำก็เลยไปซื้อน้ำว่าเขาไปเจอน้ำลงน้ำ
เหมือนจะตกครับฝนแต่ตก น่าจะไม่ถึงครับ จากเสียหอดตัวหอดแล้วฝนนี่ อืม นี่ครับบรรยากาศเหมือนจะตกครับ
มันนี่ก็แม่นแม่
ก็มองเห็นดาวอยู่ครับ มองเห็นดาว <laughs> ไม่รู้จะตกหรือไม่ตกนะครับ ฝน
บ่คือก็มัก แต่ไม่แน่
ออกไหมนอ ค่ำคืนนี้น่าจะไม่ออกนะครับ ดูดูแล้ว ก็ ดูตามสายตาควานเขียวน่าจะไม่ออกครับคืนนี้ โอ้โหกินแบบเก่งมากดูท้องใหญ่มากๆท้อง ท้องเธอครับ ใหญ่จริงๆ เมื่อคืนเธอนอนเที่ยงคืนครับ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนแต่ค่ำคืนนี้ไม่รู้จะนอนช่วงกี่โมงควานเขียวไม่ทราบครับค่ำคืนนี้ แต่เมื่อคืนเธอนอนดึกอยู่ครับ อืม โอ้โหลมแรงครับ เป็นไงแม่โมอร่อยไหม อืมแอมที แซ่บบ่นั่นนั่นนั่นเป็นยังออกตดดิ โอ้ ออกตดด้วย โอ้โหลมแรงครับ ไม่รู้ จะตกถึงไหมต้องฟันฝนวันนี้ครับ ว่า เหมือนจะตกอยู่ฝั่ง ประมาณถ้าคำนวณดูก็ประมาณสิบ หรือถึงยี่สิบกิโลได้ครับเพราะว่า แต่ตอนนี้อยู่ทางนี้ท้องฟ้าโล่งครับแต่เห็นฟ้าแลบๆอยู่ฝั่งประมาณนู่นครับ นี่สิบยี่สิบกิโลครับ ก็ลมมาฝั่งนี้อาจจะถึงได้นะครับ ฝนนะครับพูดหมายถึงฝน อืม ตกก็ตกแต่ฝนเอ้ยแต่อย่าลมก็พอครับได้แต่ภาวนาอย่าลมแรงก็พอครับ ตกได้แต่อย่าลมนะครับ <laughs> อืม คืนนี้ควานเขียวก็นอนอยู่นี่เหมือนเดิมนะครับนอนอยู่ที่บ้านพักของ ไอ ทางโครงการนะครับ ก็อยู่ใกล้พังแม่โมครับค่ำคืนนี้ครับ อืม ก็ไม่ได้กลับไปบ้านพ่อตาแม่ยายครับค่ำคืนนี้ก็จะรู้อาการของแม่โมด้วยครับได้เฝ้าติดตามคอยให้กำลังใจพังแม่โมด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกๆแรงใจที่เข้ามาให้กำลังใจนะตอนนี้ครับ ดูๆแล้วแม่โมก็ค่ำคืนนี้น่าจะยังไม่คลอดนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับก็คอยติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจนะครับ อืม โอเคครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกๆแรงใจนะครับ อยากเห็นสมาชิกปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกสุขครับผม ก็ได้แต่ภาวนาครับก็อยากให้เธอ ออกมาก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ขอบคุณนะครับแม่แป้งเลี้ยงลูกได้ดีไหมควานเขียวแม่แป้ง เลี้ยงลูกได้ดีไหมคะควานเขียว แม่แป้งแม่แป้งไหนครับ แม่แป้งครับเพราะว่าแม่แป้งน้องดาวใช่ไหมครับหรือแม่แป้งไหนครับ ทุกเชือกก็เลี้ยงลูกดีหมดทุกเชือกครับแต่ดีแบบไหนครับดีคนละแบบ ดีแบบแบบไหน ทุกเชือกก็เลี้ยงลูกออกมาก็อยากให้ดีครับแต่แต่ละแต่ละเชือกแต่หมายความว่านิสัยไม่เหมือนกัน แต่ละเชือกนะครับนิสัยไม่เหมือนกัน แต่ถามว่าก็ดีคนละแบบก็เรียกว่าดีคนละแบบนะครับ <chuckles> ใช่ค่ะเห็น เห็น หนูเห็นควานเขียวตอน อยู่ตอนน้องดาวเกิดค่ะ ครับ ก็ ขอบคุณครับที่จำได้ครับขอบคุณมากๆครับก็ถามว่าเลี้ยงดีไหมก็เลี้ยงดีครับแต่ดีคนละแบบอย่างที่ควานเขียวบอกครับ ดีคนละแบบ อืม ขอบคุณนะครับก็น้องดาวอีกไม่นานก็จะครบสามปีครับเร็วมากๆครับเดือนสิงหานี้น้องดาวก็จะครบสามปีแล้วครับ เป็นอะไรที่เร็วมากๆครับ ก็ตั้งแต่น้องเกิดมาครับตั้งแต่ที่ควานเขียวพาอย่างที่ท่านจำได้ครับ เอฟ ซี ที่จำได้ครับก็เร็วมากนะครับ ถือว่าเร็วจริงๆครับจะครบสามปีแล้วครับน้องดาว อืม นี่ครับ สวัสดีอสมเขียวสวัสดีครับ ใช่ควานเขียวตอนดาวออกใหม่ๆครับ ถ้าพูดถึงตอนน้องดาวตอนที่เกิดนะครับ ก็เป็นช่วงสถานการณ์ที่ต่างคนต่าง ประคับประคองครับ ต่างคนต่างประคับประคองแล้วเป็นอะไรที่แบบขนาดทั้งๆที่แม่แป้งหรือน้องดาวเป็นลูกที่สองนะครับ แต่ก็ยังเรียกว่าอะไรยังยังเป็นห่วงยังเฝ้าติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจเพราะว่าแต่ละเชือกไม่เหมือนกันอย่างที่ทราบครับ แต่ละเชือกไม่เหมือนกันนะครับอืมก็แม่โมนะตอนนี้ก็อาการน้องก็อย่างที่ยังกินดีอยู่ดีนะครับ ยังกินดีอยู่ดีอาการยังไม่ออกให้เห็นครับ อาการที่เจ็บปวดนี่ครับโอ้ก็มีแต่คอยให้กำลังใจครับแม่โมท้องนะครับ ก็ขอให้คลอดง่ายๆครับ ปลอดภัยนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ครับเออเฮ้ยใครมาหานี่อืมอืมปาคินมากับใครปาคินมากับใครครับ โอ้เจ้าหนูน้อยคินมากับใคร ทุกครับไปสวัสดีครับเลย
ห้า
ทุกครับสวัสดีครับก่อนยังไม่สวย ทุกครับก่อน
ห้า
ทุกครับทุกครับทุกครับอ่านี่ไหนใครหนุนแม่โมท้องเห็นไหมหนุนแม่โมท้องหนุนนี่แม่โมท้องครับอืมสวัสดีจ้าสวัสดีนะครับสวัสดีครับป้าเล็กสวัสดีทุกทุกท่านนะครับเมจากขวัญศิรินนอนยังยังนะครับโมเมเวลาเธอนอนครับ
กระจก
อะไรเวลาเธอนอนช่วงเธอหลับนอนครับช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนู่นแหละครับช่วงเธอหลับนอนครับของโมเมจ๋านะครับ
ฮัก กา โม
เป็นช้างที่นอนช้ามากๆครับ
ก็ จะ
นอนดึกครับนอนดึก
นาไหน
อะไรครับ
อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
รัก
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ
อะไร
เป็นกำลังใจขอบคุณนะครับ อย่าตกมันเด้อพัก คินอย่าตกมันด้วยหนูป้าป้าอินนะอย่าตกมันนะตกมันแล้วนี่ตกมันแล้วปุ่นปุ่นไปแล้วโอ้เออวันนี้พ่อจะพาไปวันนี้พ่อจะพาไปมาพ่อกลับบ้านนะโอเคครับขอบคุณครับทุกๆท่านครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับสวัสดีครับคิน